ไปดูเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์คุณผู้ชมครับปรากฏว่าตั้งแต่ระลอกใหม่ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีการสรุปตัวเลขออกมาว่ามีบุคลากรทางการแพทย์นะครับติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วเนี่ยแปดร้อยแปดสิบ คนล่าสุดมีโรงพยาบาลที่จังหวัดสุโขทัยก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดเหมือนกันเดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์พร้อมกันเลยครับ นายแพทย์ชุมพลนุชผ่องนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยท่านชี้แจงถึงมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลครับก่อนที่จะรับคนไข้แต่ละรายไว้ในความดูแล ท่านก็ได้ชี้แจงถึงกรณีของผู้ป่วยชายวัย หกสิบสอง ปีนะครับที่ได้เข้ามารับการรักษาตัวเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่ามีอาการมีอาการไข้แล้วก็กระเพาะปัสสาวะเนี่ยอักเสบนะครับ ตอนนั้นที่ผู้ป่วยเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็ซักประวัติตามขั้นตอนก็ตามปกติครับก่อนที่จะรับคนไข้ไว้ดูแลแล้วก็มีพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ พอหลังจากนั้นเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าชายคนนี้อาการก็ไม่ดีขึ้นครับ ก็ตัดสินใจนำตัวไปเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าไม่คาดคิดครับ ผลที่ออกมาเนี่ยเป็นบวกฮะ ก็เลยส่งผลทำให้พยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยคนนี้เนี่ยทั้งหมดแปดคนต้องกักตัว
อืม
และหนึ่งในแปดนั้นครับคุณผู้ชมครับคุณบ๊อบครับ
ครับ
ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เนื่องจากว่าพยาบาลท่านนี้เนี่ยท่านกำลังตั้งครรภ์อยู่
โอ้โห
ก็เลยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนส่วนผู้ป่วยอีกสี่คนที่พักรักษาตัวอยู่ในห้องเดียวกัน ตอนนี้ก็ต้องแยกตัวไปรักษาเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าเขาบอกเราก่อนเราก็จะไปไว้ในห้องแยกนะครับแล้ว
อ๋อนั่นคือที่เราสลับดูในห้องแยกคนไข้
ใช่แต่ว่าเนี้ยเราเราคัดไม่เจอจริงๆคัดห้ารอบแล้ว แต่จริงก็อาจจะจำไม่ได้เพราะตอนนั้นจะช็อกติดเชื้อในกระแสเลือดอาจจะเบลอตัวคนไข้ แต่ญาติไม่ควรเบลอจริงไหมครับ
ครับ
ญาติมาให้ประวัติสามคนเนี่ยญาติไม่ควรเบลอว่าไม่ไม่ได้ไปไหนจำไม่ได้เหตุการณ์
โอ้
ถ้าจะสรุปกันให้ชัดเจนมากขึ้นคือตั้งแต่วันแรกที่เขามีอาการป่วยแล้วเข้ามาเนี่ย
หนักเลย ครับ
เขาไม่ได้บอกไทม์ไลน์ที่ชัดเจนครับ
นั่นนะครับ แล้วตอน
ว่าก่อนหน้านั้นไปไหนมาไหนมาบ้าง
ตอนนี้กระทบไปหมดเลยนะครับ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์แปด
ครับ
และผู้ป่วยในห้องเดียวกันอีกสี่
ใช่
แต่ผู้ป่วยในห้องเดียวกันป่วยโรคอื่นไม่ใช่โควิดนะครับ
เพราะช่วง เพราะเพราะเพราะสองวันแรกที่พักรักษาตัวเนี่ยก็อยู่ห้องปกติอะฮะ
ครับ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ห้องสำหรับผู้ป่วยโควิดเพราะไม่ทราบมาทราบทีหลังหลังจากนั้นสองวันเพราะว่าอาการไม่ดีก็เลยไปตรวจ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับพอไปตรวจรายละเอียดไปซักประวัติแล้วเนี่ย ทางโรงพยาบาลแจ้งไว้อย่างนี้ครับบอกว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยมาทราบอีกทีนึงเนี่ยพอทราบผลก็ซักประวัติกันครับก็มาทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะฮะ อยู่ในกลุ่มผู้ที่เสี่ยงสูงนะครับเพราะว่าเขาไปร่วมงานศพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนครับการเข้าพักรักษาตัวแบบนี้โดยที่ไม่ได้บอกรายละเอียดอย่างชัดเจนหรือที่เราเรียกกันว่าปกปิดไทม์ไลน์เนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะตอนนี้
ครับ
ก็มีความผิดตามพรบโรคติดต่อครับทางโรงพยาบาลระบุว่าตอนนี้กำลังดำเนินการส่งเรื่องไปตามขั้นตอนเพื่อดำเนินการอยู่นะครับ
แต่หลายๆโรงพยาบาลนะครับที่ตอนนี้จะรับใครเข้าเป็นผู้ป่วยในเขาจะมีการสวอปก่อน
ครับ
นะครับเพื่อให้รู้ว่าคุณปลอดภัยจากโควิดอย่างน้อยๆผลตรวจออกมาให้เป็นลบถึงจะสามารถเข้ารับรับการรักษาได้แต่ถ้าผลตรวจออกมาเป็นบวกนั่นหมายถึงเขาจะแยกออกไปอีกส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งจะไปรักษาทั้งโรคและรักษาทั้งโควิดไปด้วยนะครับ
อืมอืม
และบุคลากรทางการแพทย์เขาจะเตรียมตัวอย่างดีแหละ
ครับ
ว่าเขาต้องป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ไปติดเชื้อและไปแพร่สู่ผู้ป่วยคนอื่นๆต่อไป
อืมแล้วไม่ใช่แค่ตัวผู้ป่วยหรือว่าคนไข้ที่เข้าไปรักษาอย่างเดียวนะคนที่ไปเฝ้าไข้อะ
อืม
ด้วยนะฮะ
ครับ
ญาติเนี่ยด้วยนะครับก็ต้องตรวจสอบด้วยส่วนกรณีของพี่สาวของพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งคุณผู้ชมครับ พี่สาวของพยาบาลท่านนี้โพสต์อาลัยหลังจากที่น้องสาวทำงานครับ แล้วปรากฏว่าเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในการดูแลผู้ป่วยนะครับ แล้วสุดท้ายก็เกิดข่าวเศร้าเพราะว่าเธอเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับเธอเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมแม้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็ตาม
อืม
วัคซีนที่เธอฉีดคือวัคซีนซีโนแวค
ครับ
สองเข็มนะครับแต่ว่าเธอติดเชื้อจากการดูแลผู้ป่วยแล้วก็เสียชีวิต นายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านก็กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพยาบาลท่านนี้นะครับ โดยท่านบอกว่านับเป็นความทุ่มเทความเสียสละ ในการทำหน้าที่อย่างมากในการดูแลผู้ป่วย ซึ่งแม้ว่าจะฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วแต่ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ ประกอบกับมีภาวะโรคอ้วนซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้อาการนั้นเนี่ยมันรุนแรง จากกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับแน่นอนแหละว่านำมาสู่คำถามในวงกว้างมากทีเดียวของสังคมนะครับว่าเอ๊การฉีดวัคซีนโดยเฉพาะวัคซีนซีโนแวคสองเข็มเนี่ย เป็นที่ชัดเจนไหม ว่ามันเพียงพอหรือเปล่า โดยเรื่องนี้นะครับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกว่าคณะกรรมการด้านวิชาการตอนนี้เห็นตรงกันนะครับว่าแม้จะมีการฉีดซีโนแวคสองเข็มแล้วภูมิคุ้มกันก็ยังลดลงหลังจากฉีดไปแล้วระยะหนึ่งจึงมีความเห็นครับให้ฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สามสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในด่านหน้าที่มีความเสี่ยงสูงจะติดเชื้อนะครับโดยจะเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติในวันนี้และถ้าหากเห็นชอบแล้วเนี่ยก็จะเริ่มฉีดได้ในสัปดาห์หน้าโดยจะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับที่เป็นเข็มที่สามที่จะเป็นเข็มกระตุ้นเนี่ยนะครับแต่ถ้าหากยืนยันว่าต้องการวัคซีนไฟเซอร์อันนี้ก็อาจจะต้องรอหน่อย เพราะว่าอย่าง แอสตราเซเนกานำมาฉีดกระตุ้นเข็มสามเนี่ยอาจจะสามารถทำได้เลยนะฮะทันทีถ้าหากว่าผ่านการอนุมัติแต่ว่าอย่างไฟเซอร์เนี่ยต้องรอเพราะว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะมีการนำเข้ามาเมื่อไหร่อย่างไร ขณะที่อย่างที่เราบอกครับว่าพอบุคลากรการแพทย์มีความกังวลเรื่องของการติดเชื้อ ข้อมูลล่าสุดจากกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคครับ พบข้อมูลว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบุคลากรทางการแพทย์นับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนมานะครับก็คือระลอกใหม่เนี่ยฮะจนกระทั่งสิบกรกฎาคมนะครับ มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดนับเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ แปดร้อยแปดสิบคนในจำนวนนี้มีเจ็ดคนที่เสียชีวิตครับ และในจำนวนเจ็ดคนเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยห้าคน
ค่ะ
มีฉีดวัคซีนหนึ่งเข็มไปหนึ่งคนและมีฉีดวัคซีนครบสองเข็มไปแล้วหนึ่งคนทั้งหมดนี้เจ็ดคนเป็นผู้เสียชีวิตจากแปดร้อยแปดสิบคน และนอกจากนี้ครับยังพบบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิด สิบเก้า หลังจากได้รับวัคซีนซีโนแวคเข็มที่หนึ่งจำนวนหกสิบแปดคน ติดเชื้อหลังรับเข็มที่สอง หกร้อยสิบแปดคน ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีอาการครับหรือมีอาการน้อยแต่ถ้าเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยพบว่าบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อหลังฉีดเข็มแรกไปสี่สิบห้าคนส่วนใหญ่จะไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับ
ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมาถึงสิบกรกฎาคมรวมหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งวัน
ครับ
มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อไปแปดร้อยแปดสิบผมก็เลยไปคำนวณตัวเลขเพื่อให้เรา
ครับ
ดูว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วมันจะป้องกันถึงการเสียชีวิตเนี่ยได้มากขนาดไหน
อืม
แยกแปดร้อยแปดสิบคนเป็นคนที่ฉีดแล้วสองเข็มเนี่ย
ค่ะ
หกร้อยสิบแปดคน
ครับ
มีเสียชีวิตไปหนึ่งรายขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ตัวเลขถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอัตราส่วนการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับการไม่ฉีดเลย
ค่ะ
มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ครับ
เสียชีวิตไปห้าคนนั่นหมายความว่าอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แตกต่างกันสองร้อยเท่าครับคุณผู้ชมครับ
อืมอืม
ดังนั้นการฉีดยังไงก็ดีกว่าการไม่ฉีดถ้าคุณเกิดมีความเสี่ยงไปติดโควิด
ครับ ครับ
อัตราการเสียชีวิตแตกต่างกันเยอะทีเดียว
อืมตัวเลขแปดร้อยแปดสิบคนสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เชื่อว่าหลายท่านก็คิดตรงกันว่าจำนวนที่เยอะนะฮะ
ค่ะ
แต่ต้องไม่ลืมว่าแปดร้อยแปดสิบคนนี่คือคนที่ติดเชื้อยังไม่นับรวมคนที่ต้องกักตัวอีกนะฮะที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำก็ตามแต่นี่เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้เนี่ยอาจจะขาดแคลนในหลายพื้นที่
ครับ
นะต้องเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเดี๋ยววันนี้ตามกันต่อว่าท้ายที่สุดแล้วการกระตุ้นเข็มสามข้อสรุปจากการประชุมในวันนี้ที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ